โอเคนะครับผมก็ขอสวัสดีผู้ชมกันด้วยนะอยู่ผมสุริสองวันนี้อยู่กันกับSkyWars โหมดเมกานะฮะซึ่งโหมดนี้ map ใหม่นะซึ่งผมไม่รู้เหมือนกันว่ามัน map อะไรนะแม่งไม่ได้แตะนานนะฮะ เอ้ยเจอกล่อง เชื่อแล้วต้องไปกล่องล่าง กล่องล่างมันต้องมี เอ้ยโอ้โหไม่ได้ เจ้าไม่มีแล้วเหรอ ขอเครื่องมือก็ได้โหกางเกงนี่มีใครพอจะแลกกันไหมอุ้ย อย่าหมวกก็ยังดี เฮ้ยเฮ้ยมีคนแปลกหน้ามา ชิบหายละ ที่ผมสู้เป็นไหมเนี่ย เดี๋ยวขอหน่อย เกมผมเหลือ5คนปกติ เขาต่อกันแล้วเขาต่อแล้วไปเราไม่มีอาวุธเราก็จะใช้รองเท้าตี เฮ้ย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 เพื่อนบวกเพื่อนบวกกัน มีรองเท้าไหมรองเท้าดาบ สวอต พรีสวอตสวอตอะสวอตของผมอะของผมอะ Can I get it Can I get it Sword please please sword sword หน่อย please please sword sword หน่อย เอออย่าแหลกดิสวอตหน่อย น่านไงไม่ให้ผมไง ดาบก็ไม่ให้เพื่อนไง เฮ้ย พี่แอคก็ได้ เฮ้ย เฮ้ยใครทำอะไรใคร แล้วมันจะขึ้นให้เองไหมล่ะ คือมันมีสวอตไงมันมีดาบไง แต่คือมันไม่ให้ผมไง ใครมาเพื่อหิว ชึบชึบ ชึบชึบชึบโอเค อุ้ยเพื่อนตกตายคนหนึ่ง โอ้ยคนที่มันมีดาบด้วยดิ กลางแล้วมันต้องมีคนแน่ๆครับตรงกลางเนี่ยจะเป็นหลุม เฮียเป็นหลุม เหมือนใครตีเมื่อกี้ไม่มี โอเค อยู่เพื่อนเขาไว้อยู่เพื่อนเขาไว้เรามี pickaxe อยู่ ไม่ใช่เรามีนี่อยู่ diamond axe axe เลย axe เลย เฮ้ยเฮ้ยนายจะเข้าไปบวกจริงเหรอ กลับมากลับมา ปิดทางไว้ก่อน เฮ้ยมีคนมาเปล่า ชื่อสีแดงผมว่าใช่อะผมว่าใช่ กูขอหน่อยเหอะ นั่นแหละ เฮ้ยอุดาบโอ้โหนี่มันเอาไปอ่ะ เดี๋ยวดู damage 6.5อันนี้6โอเค แตงขอบคุณครับ โอเค นบ โอเคเราอยู่กันเป็นทีมอยู่กันเป็นทีมเข้าไว้ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเช็ด refill เช็ด refill อืมอืม เฮ้ย มึงเห็นชื่อใครแดงๆเมื่อกี้ หน้าตาฝาดเอง ชิบกายละชิบกายละมาละมาละมาละมัน5คนด้วยชิบกายละไอ้คนนี้ก็หลุดอีกโอ้โห ไม่ไหวกลับก่อน เพื่อนตู อุ้ยอุ้ยอุ้ย เฮ้ย เกาะผมมันก็ไม่ดีด้วยดิ ไม่อยากให้เพื่อนตายฟรีอะ โทษขอโทษ โอเคครับโอ้พอดีเมื่อกี้โปรแกรมถ่ายหลุดนะฮะ เชลลีฟรีแล้ว ไม่ใส่ใจกับที่กูขุดเลยไงเนี่ย อือหืออย่าทิ้งแบบนี้ให้ศัตรูรู้สิครับ ชาร์ปเน็ตดีกว่า ไปบอกนู้นมันบอกนู้นบอกนู้นกันนะ เดี๋ยวเราก็จะไปบวกกันนะฮะ เดี๋ยว นั่นใคร ชึบชึบ ชึบ เพื่อนนายใช่ไหม โอ้ยอย่าทำให้แหลกสิเพื่อน อุ้ยอย่าไม่ต้องการความนี้ อุ้ย ตามมามันตามมา ชอบ ใครตีก่อนได้ก่อน อู้ ซันเดนเดสละ แม่ง อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเกาะ ยาสปีด อุ้ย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 ไม่เอาไม่เอาอุ้ย นั่น โอ้แพ้เพราะมังกรครับก็ขอบคุณที่รับชมจบคลิปนะครับผมเจอใหม่พันหน้าสวัสดีครับ โอ้โห